สวัสดีครับทุกคนผมพีนะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับนี่ครับ โอ้ OBSBOT Tiny 2 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง OBSBOT นะครับ ทาง OBSBOT เนี่ยส่งมาให้ผมทดสอบกันนะครับ วันนี้มีตัว Tiny 2 มาแล้วก็มีรีโมทมาให้ด้วย หลายๆคนน่าจะรู้จัก OBSBOT กันอยู่แล้วนะครับ OBSBOT เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นผู้นำในวงการ webcam ที่เอา AI เนี่ยมาเป็นขุมกำลังในการที่จะทำให้ webcam มันพัฒนาไปสู่อีกระดับหนึ่งนะครับ โดยทาง OBSBOT เนี่ยได้สร้าง PTZ AI Webcam มาตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะครับ PTZ Webcam เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Pan Tilt Zoom นะครับ Pan Tilt Zoom เนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับ ก็เป็น webcam ที่สามารถที่จะ pan ซ้าย pan ขวาได้ tilt หมุนขึ้นลงได้ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกได้ โดยใช้ AI เนี่ยเข้ามาช่วยในการทำงานของ webcam ซึ่ง webcam ของ OBSBOT เนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ รุ่นดังก็คือตัว Tiny Series นะครับ มีตัว OBSBOT Tiny แล้วก็เป็น Tiny 4K แล้วก็ล่าสุดคือตัวที่ผมถืออยู่ในมือตอนนี้นะครับ ก็คือตัว Tiny 2 นะครับ สิ่งที่ทาง OBSBOT เนี่ยอัปเกรดมาในตัว Tiny 2 ตัวนี้นะครับ ตัวเซนเซอร์เนี่ยขยับมาใช้เป็นขนาด1เศษ1.5 นิ้ว CMOS นะครับ หรือว่าถ้า คูณให้มันเป็นเศษส่วนง่ายๆ ก็คือประมาณ 0.67 นิ้ว ก็ถือว่าเป็นเซนเซอร์ที่ใหญ่มากๆสำหรับตัว webcam นะครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยน่าจะเล็กลงนะครับ เดี๋ยวมา unbox ให้ดู น้ำหนักก็จะน้อยลงด้วย เซนเซอร์ใหญ่ขึ้นแต่ตัวเล็กลงนะครับ เมื่อเทียบกับตัว Tiny เวอร์ชันแรก ในส่วนของการทำงานก็อัปเกรดมาเช่นกันนะครับ ก็จะมีตัว Auto Zoom Auto Track นะครับ คือเขาจะซูมอัตโนมัติได้ แล้วก็ track หมุนตามตัวคนอัตโนมัติได้นะครับ นอกจากจะ Auto Tracking Auto Zoom แล้วนะครับ เรายังควบคุมมันด้วย gesture ได้นะครับ โดยทาง OBSBOT เนี่ยก็ได้พัฒนา Magical Gesture Control เวอร์ชัน2.0 มานะครับ เราก็จะสามารถใช้ gesture ต่างๆ ในการ control ให้มันซูมเข้าซูมออกอะไรอย่างนี้ได้นะครับ นอกจากนั้นยัง voice control ได้ด้วยครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์มากๆเลย ถ้ามือเราไม่ว่างทำอะไรอยู่ก็ใช้เสียงสั่งเอาทำงานอัตโนมัติได้แล้วนะครับ control ด้วย gesture ได้แล้ว control ด้วยเสียงได้แล้ว ยังสามารถ control ด้วยรีโมทได้ด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ unbox กันก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากตัว OBSBOT Tiny 2 นะครับ ก็ซีลยังติดเลยเนี่ยได้มายังไม่ได้มาแกะเลยนะครับ แกะพร้อมกันได้แหละ มาครับ เปิดมาก็ เหมือนจะมีเป็นพวกเอกสารพวกคู่มืออยู่ในตรงนี้นะครับเนี่ยมีเอกสารคู่มือ โอ้มาเป็นกล่องสวยเลยเงี้ยมันออกมาในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ กล่องดูดีให้เคสมาด้วยเนาะ เปิดมาก็มี เป็นสาย USB Type C ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ตัว OBSBOT ตัวนี้พอร์ตที่ติดมาเป็น USB 3.0 แล้วนะครับ ก็เร็วขึ้นนะครับอ่ะมาดูตัวน้องกัน ขนาดน่าจะเล็กลงจากตัว OBSBOT Tiny พอสมควรเลยนะครับ โดยเขาจะมีตัวเมาส์ที่เอาไว้ยึดกับพวกขอบจอติดมาให้ด้วยเลยนะครับ อันนี้เข้าใจว่าถอดได้ ลองถอด เป็นแม่เหล็กเป็นแม่เหล็ก ผมก็ไปหมุนนะเป็นแม่เหล็กนะครับ ใช้งานง่ายมาก ถ้าเอาที่ mounting กับขอบจอออกเนี่ยก็จะเป็นรูสำหรับเสียบกับ tripod ได้เลย น้ำหนักของเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ติดเมาส์เนี่ยอยู่ที่ 95.6 กรัมนะครับ ไม่ถึง 100 กรัม แต่ถ้าติดตัวเมาส์เข้าไป โป๊ะอย่างนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 143.3 กรัมนะครับ ก็ขนาดโอเคเนาะไม่ได้หนักอะไรมาก ก็จะมี gimbal นะครับ2แกนคือหมุนซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ที่ตัวหัวกล้องเนี่ยก็จะขยับทิวได้เซนเซอร์ใหญ่สะใจนะครับ1เศษ 1.5 นิ้ว หรือประมาณ 0.67 นิ้วนะครับอ่ะอันนี้ตัวน้องนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวรีโมทกันบ้างนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรีโมทของเขา ดูจากคู่มือนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเนาะ1 2 3 4เนี่ยเอาไว้เลือกกับ device ที่จะให้รีโมท control นะครับ แสดงว่ารีโมทเนี่ยมันสามารถ control ได้ถึง 4 ตัว P 1 2 3เนี่ยเอาไว้ control position ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ตัว pad ตรงนี้ก็จะใช้คุม gimbal นะครับ ส่วนบวกลบก็คือ zoom in zoom out นะครับ แล้วก็ฝั่งข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นการเรียกใช้งานโหมดต่างๆนะครับ เอาละครับ ได้รีโมทกับน้องมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไป set up แล้วก็ทดลองกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นภาพจากกล้องของ OBSBOT Tiny 2 แล้วนะครับ แล้วก็เสียงที่ได้ยินก็เป็นไมค์ในตัวของ OBSBOT Tiny 2 เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมเอาตัว Tiny 2 เนี่ยยึดไว้กับขายึดกล้องที่ยึดกับโต๊ะอีกทีหนึ่งของผมนะครับ ผมใช้ขาแบบนี้เพราะว่ามันค่อนข้างสะดวกนะครับ มันไม่ต้องมีขาตั้งวางอยู่บนโต๊ะแล้วก็ใช้เสร็จก็คือดันขึ้นไปได้เลยนะครับ มันก็จะไม่เกะกะโต๊ะแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในตัวแอป OBSBOT Webcam กัน พอเปิดแอปมาเนี่ยก็จะเห็นแอปหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้ากดปุ่มกล้องตัวนี้ก็จะมี preview ขึ้นมาเหมือนที่เห็นอยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะถ่ายไปเห็นตัวเองไป preview ไปได้ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็อัดคลิปที่เห็นอยู่นี้ผ่านตัวแอปของเขาเลยนะครับ สามารถเลือก resolution แล้วก็ frame rate ได้ตรงนี้นะครับ มีตั้งแต่เนี่ย 720p 1080p นะครับ frame rate 60 30 แล้วก็ 4K ได้ที่ 3 30 นะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวแอปของ OBSBOT Webcam กันนะครับ ในแถบแรกคอนโซลตรงนี้นะครับ ก็จะมี preset ที่เราตั้งเอาไว้ได้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ preset ที่ 1 ที่ผมตั้งเอาไว้แล้วนะครับ ก็คือเป็นภาพที่เห็นสักแบบครึ่งตัวคุยกันแบบไม่ได้อึดอัดมากนะครับ ทีนี้ถ้าผมมีกีตาร์เล่นกีตาร์ในมืออย่างที่เคยๆนะครับ ผมสามารถ เลื่อน gimbal เนี่ยลงมาหน้าสุดของคอนโซลครับจะมี gimbal เราสามารถที่จะขยับได้เลยนะครับ แล้วก็ซูมได้ด้วย สมมุติอยากให้เห็นมือชัดๆอย่างนี้นะครับ เนาะชอบแล้วก็ add ไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น preset ที่ 3 นะครับ กลับมา preset 1ไป preset 3 ถ้าอยากได้มุมที่เห็นแบบมือขวาชัดๆ มือเดียว ผมก็อาจจะซูมมาที่มือขวาเพิ่มนะครับ สมมุติชอบแล้วอยากจะ อัปเดตมาไว้ที่ preset 2 ก็คลิกขวาแล้วกดอัปเดตได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น preset 1 preset 2 preset 3 นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีโหมด AI Human Tracking คือเขาสามารถที่จะ track ตามคนได้ สมมุติผมกด track แล้วก็เดินไปเดินมาอะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่จะ track ให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูอ่ะ normal tracking เขาจะน้องจะจำผมได้ละแล้วก็ถ้าผมขยับ น้องก็จะขยับตามนะครับ ผมสามารถเดินไปไหนก็ได้ในห้องสมมติว่าเล่นคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยก็สามารถเดินเล่นได้เลยนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถที่จะ track ส่วนต่างๆของร่างกายได้ด้วยนะครับ เช่น upper body สำหรับใครที่อาจจะเหมือนมีกิจกรรมที่ทำอยู่ในช่วงตรงนี้ของตัวอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะตามได้ สามารถ track แบบไม่ให้เห็นหน้าเห็นแค่ช่วงหน้าอกก็ได้ สมมติว่าผม present ของอะไรสักอย่างอยู่อะไรเงี้ยนะครับ close up หน้าใหญ่เท่า บ้าน <laughs> นะครับ แล้วก็มี lower body นะครับสำหรับใครที่อาจจะแบบ โชว์ทักษะฟุตบอลอะไรเงี้ยสอนทักษะฟุตบอลที่ใช้เท้าก็อาจจะใช้อันนี้ของเขาได้นะครับผมกลับมาก่อนนะครับเลิกเลิกกลับมา preset 1ก่อนนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีพวก AI mode ซึ่งมีประโยชน์มาก ๆ เลย โดยเฉพาะเราชาวกีตาร์นะครับ น้องสามารถที่จะ track hand หรือมือได้พอกดปุ๊บเนี่ยน้องจะหามือผมแล้ว ถูกไหมอันนี้ track ถ้า track มือขวา ครับ เนี่ยเราขยับเมาส์น้องก็จะขยับตาม เนี่ย ครับtrack มือซ้าย เอามือซ้ายมาให้น้องเห็นก่อน มาไว้ที่กีตาร์สิแน่ ฮะเลื่อนมาน้องเลื่อนตาม กลับมาติดคอร์ด G อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเราซูมเข้ามาสักหน่อยเพื่อให้มัน close up เลย นะให้ตาม ตัว hand tracking เนี่ยผมได้ใช้แน่ๆ และเชื่อว่าหลายๆคนที่เล่นดนตรีก็น่าจะได้ใช้เหมือนกัน หรือใครที่ต้องใช้มือในการแสดงทักษะอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าจะได้ใช้เนาะมี desk mode นะครับ น้องก็จะหาให้เห็นบนโต๊ะตอนนี้ก็มีไอ้กล่องของ OBSBOT กับกาแฟผมนะครับเอาออกมา สมมุติว่ามีหนังสือสักเล่มที่ผมจะต้องสอนหรือต้องคุยให้ฟัง นะครับ เนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็คุยกันไปตามนี้ได้เลย หรือว่าจะต้องเขียนอะไรนะครับ แล้วก็น้องกลับหัวภาพให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นมุมมองที่แบบไม่ต้องตีลังกาเนาะ โอ้ภาพชัดแจ๋วเลยเนาะเห็นชัดเลย ในส่วนของ gimbal ตัวนี้ก็ใช้ควบคุมได้เลยนะครับ ส่วน Field of View เนี่ยตอนนี้เป็น wide ก็เป็นภาพกว้างนิดนึงนะครับ medium แคบลงมาหน่อย แล้วก็ narrow ก็คือแคบเลยนะครับ มาที่แถบที่ 2 นะครับ image เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งค่าภาพต่างๆ ได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ มีโฟกัสผมก็เซตไว้ auto เนาะ exposure ก็ auto เหมือนกัน เลือกได้ด้วยว่าจะเป็น global หรือ face เข้าใจว่าถ้า face เนี่ยมันก็จะโฟกัสหน้าเป็นพิเศษนะครับ ผมให้มันกว้างๆแล้วกัน เพราะว่าอย่างผมใช้เนี่ยก็จะมีกีตาร์มีอะไรด้วยนะครับ anti flicker นะครับ ไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยอยู่จ่ายมาที่ความถี่ 50 Hz นะครับ ผมจะเลือก 50 เอาไว้ แต่ถ้าปิดลองดูหน้าผมนะครับ เนี่ยแถวๆเนี่ยมันจะเริ่มมีการกระพริบกระพริบของไฟนะครับ ซึ่งพอไปนี้ปุ๊บหายแล้ว นะครับ อันนี้ลองเลือกใช้ได้ ถ้าไปใช้อยู่ประเทศที่จ่ายไฟที่ 60 Hz ก็ใช้ 60 Hz แทนนะครับ White balance ผมก็ auto ไปเลย image ทั้งหลายผมปล่อยตามนี้เลยนะครับ ผมไม่ใช่สายภาพนะครับ ปรับไม่เป็นนะครับ ส่วนใครที่มีความรู้แล้วก็ชอบปรับเนี่ยก็เรียกว่าทำได้ละเอียดเลยนะครับ แถบถัดมา Beauty Mode อันนี้เจ๋งมากเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะนิยมใช้พวกฟิลเตอร์ในแอปกันเนาะ ตัว OBSBOT Tiny 2 เนี่ยให้มาด้วย อันดับแรกมี Background Blur นะครับ สามารถ blur background ทิ้งได้ เนี่ยเห็นไหมสมมติห้องรก ซึ่งจริงห้องผมก็รกนะ แต่ว่าทุกคนก็คงเห็นตามนั้นไปแล้วละครับ <laughs> นะมี retouch ให้ได้เป็นเนี่ยลองดู native <laughs> ตรงนี้นี่แคบลงเลยนะครับ ผอมลงทันทีนะครับ คลาสสิก อันนี้ก็คือตาแบวๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มี men ด้วยครับโหมดสำหรับผู้ชายแมนๆหน่อยเนาะแต่ผมเห็นหน้าตัวเองไม่ชินอ่ะปิดไว้แล้วกันนะครับ ไม่หล่อไม่เป็นไรขอความชินแล้วกันนะครับ แล้วก็มีปรับ body shape ได้นะครับทำให้ตัวผอมลงไหนลองสิ ผมอาจจะนั่งอยู่เนาะหน้าเลยผอมแทนนะครับ ลองทำให้หัวเล็กลงนะครับ มันก็เล็กลงจริงๆนะก็เนียนอยู่นะแต่กลายเป็นตัวใหญ่นะครับ คือถ้ายืนอะไรเงี้ยมันอาจจะเนียนกว่านี้นะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ต่างๆให้ใช้นะครับ Nature Fresh Clear Crystal Film Sheer Pure B Black B and W Black and White นะครับ แล้วก็เป็น Soda เนาะก็ให้มีให้ปรับเยอะเลยนะครับ สุดท้ายในแถบ More นะครับ ก็จะมี Auto Sleep นะครับ คือถ้าไม่ได้ใช้น้อง 2 นาทีน้องจะหลับไปเองนะครับ แล้วก็ระหว่างที่น้อง sleep หรือหลับไปเนี่ย เราสามารถที่จะใส่ background อะไรลงไปก็ได้ ถ้าเกิดเราประชุมออนไลน์ หรือว่าเราทำสตรีมมิ่งอยู่นะครับเราอยากจะพักกล้องเนี่ย โดยให้ผู้ชมหรือฝั่งคนที่คุยกับเราเนี่ยเห็นภาพเป็นจอไม่ดำเราสามารถที่จะโหลดเอา background เข้าไปใส่ไว้ได้นะครับ เป็น sleep background เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับอันนี้ผมใส่รูปโลโก้ผมไว้เนาะ น้องหลับไปแต่ว่าเป็นรูปโลโก้ผมนะครับที่ผมโหลดเอาไว้เรียกน้องกลับมา มาดูส่วนของ gesture control นะครับ หลักๆก็จะมีใช้งานอยู่ 2 อันคือ track mode เนี่ยเรายกมืออย่างนี้ได้เลย แล้วน้องจะกระพริบแล้วน้องจะตามแล้วล่ะอีกทีหนึ่งก็เลิกได้นะครับ กดนะอีกทีหนึ่งเลิกแล้ว ก็กลับมาที่ preset 1นะครับ สามารถ zoom in zoom out ได้นะครับ Dynamic Zoom ด้วยคืออย่างเงี้ย แล้วลากเข้าลากออก นะ ซูมแบบละเอียดได้ดั่งใจเลย นะครับเราสามารถใช้ voice control สั่งงานน้องได้นะครับ ก็คำสั่งที่ใช้ได้ตอนนี้ก็มีตามนี้เลย เปิดปิดแต่ละคำสั่งแยกกันได้เลยนะครับ ตอนนี้น้องตื่นอยู่นะครับ เรียกไปก็อาจจะไม่มีผลนะครับ เราต้องสั่งให้น้องหลับก่อนเดี๋ยวผมลองถ่ายดูว่าเกิดอะไรกับน้องนะครับ Sleep Tiny น้องหลับไปแล้วนะครับ เรียกน้องให้ตื่น Hi Tiny Position 1 เรียกให้น้องมาเป็น position ที่เราต้องการก็ได้นะครับ Track me ให้น้องตามเรานะครับ Unlock me Unlock me เนาะบางทีเรียกแล้วน้องงงๆก็ต้องซ้ำอีกสักทีนะครับ Position 1 สั่งให้น้องซูมเข้าซูมออกก็ได้นะครับ Zoom in closer สั่งให้น้องซูมกลับออกไปแล้วกันครับ ผมเขินหน้าตัวเองนะครับ Zoom out further เนาะในส่วนของ audio หรือส่วนของเสียงจากน้อง Tiny 2 เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเปิดไมค์เอาไว้ระหว่างที่น้องหลับอยู่ได้นะครับ พอเราพักหน้าจอหรือว่าพักกล้องไปเนี่ย เราจะได้ยังพูดคุยได้อยู่นะครับ noise reduction อันนี้คืออะไรที่ผมชอบมากเลยนะครับ ในเว็บแคมที่ลองมาหลาย ๆ อันเนี่ย ดีทุกอย่างเลยนะ แต่มันมี noise reduction ที่ปิดไม่ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมตั้งไว้เป็น weak อยู่นะครับ คือตัดนิด ๆ หน่อย ๆ เนาะแต่เขา off ได้นะครับทำไมผมถึงอยากปิด เพราะเสียงกีตาร์ที่เราเล่นหรือเราใช้สอนหรือ live stream เนี่ย จะใช้ไมค์กล้องเนี่ย มันจะคิดว่าเสียงกีตาร์เป็น noise นะครับ แล้วก็มันจะตัดเสียงกีตาร์ทิ้งหมด เดี๋ยวผมลองให้ดู ถ้า noise reduction อยู่ที่ weak อย่างเงี้ย เสียงกีตาร์ที่เล่นออกมาจะเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นเสียงจากแอมป์นะครับ แล้วก็เข้าไมค์ของ Tiny 2 เลย ซึ่งมันก็น่าจะหายไปแหละ เดี๋ยวลองเป็นเลยนะครับ เสียงแอร์ เสียงพัดลมของตัวสำรองไฟผมก็น่าจะหายไป แล้วเสียงผมก็อาจจะแบบไม่ปกติไปนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวลองดูว่าเสียงกีตาร์เป็นไง ถ้าเปิดไว้เป็น strong โอเค ทีนี้ลอง off ดูบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์นักดนตรีที่ต้องทำสอนออนไลน์ประชุมออนไลน์หรือว่า live streaming มากๆในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็จะมีรีโมทที่ทาง OBSBOT ส่งมาให้ผมด้วยนะครับ หรือเราสามารถที่จะซื้อแยกได้นะครับ พอใส่ถ่านแล้วเนี่ยใช้ถ่าน 3A นะครับ 2 ก้อน เปิดข้างในมาเนี่ยก็จะมีdongle แบบนี้อยู่ด้วยนะครับ เรา dongle เสียบเข้ากับคอมของเรานะครับ แล้วก็มากดเปิดรีโมทตรงนี้นะครับรีโมทก็จะใช้งานได้แล้วเนาะ เนี่ย position 2 position 3กลับมา position 1นะครับเนี่ยมีก็ตามปุ่มตามนี้เลยนะครับสี่ปุ่มแรกนี้ก็คือเลือกว่าใช้ control กับตัว OBSBOT Tiny ตัวไหนเขามีเหมือน trackpad นะครับ ที่ใช้ control gimbal นะครับ มีปุ่มซูมเข้าซูมออก แล้วก็ปุ่มที่จะเรียกโหมดต่างๆนะครับ เช่น track นะครับก็จะตาม แล้วก็กดหยุดได้นะครับ เรียกว่าใช้งานสะดวกมากๆเลย สมมุติผมเป็นคนคุม live stream อยู่นอกจอ ผมสามารถที่สั่งตัว OBSBOT Tiny 2 เนี่ยจากแบบนอกเฟรมตรงไหนก็ได้นะครับ แจ่มเลย และนี่ก็คือ OBSBOT Tiny 2 นะครับ คุณภาพภาพอย่างที่เห็นนะครับ ฟังก์ชันอย่างที่เห็น คุณภาพเสียงนี่ก็คือเสียงจากไมค์ของ OBSBOT Tiny 2 และที่ผมชอบมากๆก็คือมันสามารถที่จะปิด noise reduction ได้นะครับ ฟังก์ชันมากมายหลากหลายใช้งานสะดวกนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะกดเข้าไปซื้อผ่านลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ในคำอธิบายใต้วิดีโอ แล้วก็ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ต้องขอบคุณทาง OBSBOT มากๆเลยนะครับที่ส่งกล้อง Tiny 2 มาให้ผมได้ลองและหลังจากนี้ผมก็คงจะได้เอาตัว OBSBOT Tiny 2 เนี่ยมาใช้กันเรื่อยๆในการทำคอนเทนต์ในช่องนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ